ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเลยเราอันนี้ไหมเราลองมา
เดี๋ยวว่า
make friend กันไหม
ได้สิ เรากินเป๊ปซี่กันไหมคุณ
แล้วผมเพิ่งกินมาวันนี้ผมกินหลายกระป๋องแล้ว
อ๋อเพิ่งกินมาเหรอ หลังรีเข้ามาเปล่า อันเป็นเพื่อนกันต้อง
เข้ามาครับเข้ามา
add ก่อนนะ add ไลน์ก่อน
<laughs> ไม่ได้ ลายอะไรวะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
เออคนดูผมฟักไข่ไว้ใช่ปะ หรือเปล่าวะเดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ผมจำได้ว่าผมฟักไข่ไว้ปะ เฮ้ยเชี่ย ขอโทษครับขอโทษนะครับ ฟองเดียวฟองท้ายพอดี เอ้ยผมไปถือ Shadow Gem ไว้เลยดีกว่าวะ แล้วส่งไอแบร์ปะผมลืมเลย ยังไม่ได้ Shadow Gem มาให้มันเลย โอ้ เขาส่งเป็นเงินแล้วป่ะพี่แต่ไอ้ห้าอันอ่ะห้าอันผมว่าผมก็ต้องส่งไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมยังไม่ได้ให้มันไง มันมี Shadow Gem วันหนึ่งอ่ะห้าอันอ่ะที่มันต้องส่งอ่ะ แล้วก็เงิน450,000ผมจ่ายไปแล้วอันนั้นอ่ะ3 วันอ่ะ แต่ Shadow Gem วันนั้นอ่ะ วันแรกอ่ะนี่น่าจะวันที่21มั้ง21อ่ะผมยังไม่ได้ให้มันเลยแต่ค่อยไปถามมันแล้วว่าผมยังต้องให้มันไหม
อันนี้รถพี่เหรอ
คันไหนครับ
อัน เนี่ยสองคันเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่รถผม
อืม
อันนี้เป็นแฟนกับใครหรือเปล่าครับ
อะฮะฮะ ไม่มีไม่มีแฟน
อ้าวแล้วทำไมหมอกตรงนี้อะ
อะไรนะ
ทำไมหมอกแลนด์เนี่ยครับปกติไม่ค่อยเห็นมีคนหมอกแลนด์นี้เท่าไหร่
อ๋อปกติออกแรงนี้อยู่แล้ว
ชื่ออะไรครับอันนี้
ชื่อเหมียวค่ะ
เหมียว
ชื่ออะไร
เหมียวเหมียวเหมียวแมวเหรอแมวเหมียวเหรอ
ใช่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  เราชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโทมัสครับโทมัส
อ๋อ
อ๋อคือรู้จัก
รู้จัก
รู้จักได้ไงอะ
เก่งไหม <laughs> ดูคนโกโก้บ่อยๆคนในแก๊ง
ฮะ
ก็เลยรู้จัก แบบว่าได้ยินชื่อบ่อย เรียกรู้จักได้ไหมอะ อืม
ไม่เป็นไรครับถือว่ารู้จักกันแล้วก็ได้ครับ
ก็ได้เหรอ
ใช่ครับใช่พอเมื่อกี้บอกชื่อเราไง
แล้วทำไม อยู่คนเดียว คนอื่นไปไหน
ทำไมอยู่คนเดียวประเทศมัน จะดีแล้วไงผมก็เลยยืนตากฝนอยู่คนเดียวมีร่มไหมอะคุณมีร่มไหมอะ
ไม่มีอะสิ งั้นเราไปยืนตรงนู้นกันไหมจะได้ไม่เปียก
ได้ครับได้ได้ได้ปีนใต้หลังคาดีกว่า
แบบปกติเห็นอยู่แบบว่าเป็นแก๊งไงแบบว่าปกติเห็นยืนด้วยกัน
ใช่ใช่แต่อันนี้มันประเทศมันจะดีไงทุกคนก็เลยออกไปข้างนอกรอแล้ว
อ๋อเขาออกกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่เราไม่ออกอะ
อีกแป๊บหนึ่ง เราจะออกยังคะ
ขาไอ้นั่นเลยขา
ยังครับยัง เห็นเหมียวมาทักพอดีก็เลยยังไม่ออก
เปล่าแบบว่าคิดว่าอันนี้คือรถคุณอะ เราอยากนั่งรถเล่น
อ๋อประเทศมันจะรีแล้วดิ
ใช่แล้วเห็นคุณขับมาคิดว่ารถคุณไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่รถผมอยู่ในพาวยังไม่ได้ไปพาวเลยอันนี้รถใครไม่รู้ผมเลยยืมไปฟักไข่
อ๋อ ทำไมไปอยู่ในพาวอ่ะ
ผมไปเล่นลูกครับแล้วก็ลืมพาวรถผมไปนั่งกับเพื่อนไง
อ๋อ เดี๋ยวไปส่งพาวเอาไหม
เดี๋ยวไปส่งพาวเอาไหม
ใช่ ไปไหม
คุณมีรถเหรอ
มี รถกระป๋องอะนั่งได้เปล่า
นั่งได้คุณขับรถเป็นไหมล่ะ คุณชอบให้คนขับให้หรือว่า ขับให้คนนั่งอ่ะ
ชอบขับ แต่ว่ามีแต่คนแบบ
ได้ชอบขับขับก็ได้ครับพาผมไปพาวก็ได้ครับ
กินยาดองหน่อยขนาดจึ๊บเลย
ได้เพื่อนครับคุณโอใช่ใช่
ทำไมฝนตกแล้วมันกระตุกจังอะ
ไม่รู้เหมือนครับ
กระตุกไหม
ไม่นะผมปกติ
ตลาดกินไหมไปเล่นไหม กินไหมกินข้าวไหม
เดี๋ยวเก็บไปรถผมก็ได้นะ
เก็บตรงไหนอะ
ทางขวาทางขวา อยู่ที่
บนตูด
โหพูดเวอร์ไปครับ
จริง เมื่อกี้จะถามว่าอะไรนะ
อ๋อจะถามว่า มานานยังครับที่เนี่ยมานานยัง อันนี้ครับเดี๋ยวเปียก
ได้สักพักแล้ว
สักพักสักพักนี่คือ ตั้งแต่ประเทศเปิดเหรอ
หลังประเทศเปิดนิดหน่อย
อ๋อ
จำไม่ได้อ่ะ แล้วคุณอ่ะ
ผมมานานแล้วครับประมาณ2-3 อาทิตย์ละ
อืมอืมอันนั้นน่าเหรอ
ใช่ครับใช่ มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่มาคนเดียว จริงๆมีพ่อแต่ว่า โทรไปพ่อตัดสายตลอดเลยอะ
ทำไมอ่ะทำไมพ่อถึงตัดสายอ่ะพ่อไม่เลี้ยงเหรอ
ก็ไม่เชิงเหมือนแบบเหมือนเขามีหลายอย่างต้องทำมั้ง
พ่อเล่นแก๊งเหรอครับ
ใช่
อ๋อถามได้ไหมถามได้พ่อชื่ออะไร
ว่าไงพี่บาส
ชื่อบาส
ใช่พี่บาสอะ
อ๋อพี่บาส
พี่บาสใช่ พี่บาสมีภารกิจเยอะมากแล้วโทรไปก็ติดนู่นติดนี่ตลอดเลย
อ๋อ
แต่แรกๆที่เข้ามาบอกว่า เนี่ยถ้าเข้ามาโทรหาได้ตลอดเลยนะหลังๆโทรไปตัดสายบ้างแหละอะไรบ้างแหละก็เลยอยู่คนเดียว
อาจจะยุ่งๆแหละเพราะว่าเล่นแก๊งมานี้ไงเล่นลูกบ่อยตายบ่อยอะไรอย่างนี้
อืมคงงั้นอะแต่ว่า ไม่รู้ว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเลยเราอันนี้ไหมเราลองมา
แบบว่า
make friend กันไหม
ได้สิ เรากินเป๊ปซี่กันไหมคุณ
แล้วผมเพิ่งกินมาวันนี้ผมกินหลายกระป๋องแล้ว
อ๋อเพิ่งกินมาเหรอ หลังรีเข้ามาเปล่า อันเป็นเป็นเพื่อนกันต้อง
เข้ามาครับเข้ามา
add ก่อนนะ add ไลน์ก่อน
<laughs> ไม่ได้ไลน์อะไรวะ ขอเบอร์หรือเปล่า
ใช่ใช่ขอเบอร์
อ๋อ
add ไลน์ไง
คุณเบอร์อะไรผมอันนี้ดีกว่าผมก็ความไปหาคุณดีกว่า
ได้ได้
อุ้ยไลน์เด้งนะไลน์เด้งนะบอก add ไลน์ไลน์เด้งนะ
เอายัง
ได้ครับได้ได้
ห้าแล้วก็แปดสามตัว
ห้าแล้วก็แปดสามตัวแล้วอะไรต่อ
หนึ่งสาม
เฮ้ย
อะไรเหรอ
นี่เหรอเบอร์นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วอีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมกดผิดครับผมไปลบเบอร์ตะเกีย
เอา ลบกันแล้ว เย่มีเพื่อนแล้วดีใจ น่ารักไหมน่ารักไหม
ปกติแม่นี่เหรอปกติไม่ค่อยอันนี้เหรอไม่ค่อยมีเพื่อนเหรอ
ใช่ แบบเวลาโพสต์หาคนฟาร์มก็มีแต่อาหวังอะ รู้จักป่ะอาหวังอะ
รู้จักครับรู้จัก
ใช่
อ๋อไม่ค่อยคนเจอคนจริงใจใช่ไหม
อืม แบบว่า เล่าได้ไหม
ได้ครับได้ได้
แบบว่า
รู้กันแค่นี้
ล่าสุดไปฟาร์มด้วยแบบว่าก็ขับรถฟาร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบว่าเราอ่ะชอบขับแต่ว่า เราแบบไม่ได้เล่นบ่อยถึงขนาดที่ว่ารู้จุดใน map ว่าแบบไม่ต้อง mark map อะไรเงี้ย แต่ว่าชอบขับ เออแล้วเหมือนแบบเหมือนเราโดนเขาโค้ชใส่ว่าแบบว่าเออทำไมไม่ขับทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย อืมแบบอึดอัดอะ แบบว่าเขาเหมือนไม่ชิลกับเราอะ
อ่าฮะเหมือนเขาแบบ feel แบบเสียเวลาอะไรอย่างนี้เหรอ
เขาดูเหมือนรีบๆมั้งเฮ้ยคุณมันจะออกแล้วอะ
ได้ครับไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ได้ค่ะ
เพื่อนเพื่อนกันไง ก็ make friend กันไงคนดู แต่เขาบอกเขา add ไลน์แปลกๆอะ ไลน์ของเขาอาจจะหมายถึงแบบเออเบอร์โทรศัพท์ในเมืองอะไรอย่างนี้เราอาจจะคิดมากคนดูอย่าไปซีเรียส
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy